เป๊กอยากได้บ้านเขามาก เป๊กก็เลยแบบเฮ้ยทำไงดีอะอยากได้บ้านเขาอะก็เลยไปบอกเขามาซื้อที่หลังตอนแรกอะไปคุยกับเซลล์ไว้ว่าอย่าเพิ่งขายนะหลังติดกันก็จะเอาหลังนี้ด้วยจะซื้อแล้วก็จะทุบกำแพงลงแล้วก็อยู่ดีๆเซลล์คนที่เราบอกไว้อะเขาดันย้าย อาทิตย์ต่อมากลับไปถึงบ้านเอ้าทำไมมีเพื่อนบ้านมาอยู่แล้วอะก็เลยบอกว่าคุณคะคุณรู้ไหมว่าบ้านตรงนี้มันไม่ดีหรอก
เดี๋ยวคุณไปบอกอะไอ้ที่คนซื้อ
ใช่
คุณไปว่าไงอะบอกบ้านไม่ดีได้ไงอะ
ก่อนที่คุณจะมาอยู่อะเป๊กเห็นผีตลอดเลย เห็นวิญญาณเนี่ยเดินอยู่ตลอดเลย ใช่เห็นคนแก่นะเดินหัวแบบโผล่โผล่พูดแล้วไปยังขนลุกอยู่เลยนี่คุณซื้อนี่เซลล์ไม่ได้บอกคุณใช่ไหม
โอ้ย
ใช่บอกเขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาทำไงอะ
หลังจากนั้น
มีอะไรกับเพื่อนบ้านไงเขาก็เลยด่า
เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมันมาจริงๆด้วย
ค่ะ เนอะมาจันนี่ขนลุกไปหมดแล้วนะ
เออ
ใช่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
แล้วมันเหมือนหมุน หมุนสะดุด
เห็นจะจากกับตาเลย
อืม
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
ครับผม
เพื่อนบ้านเป็นยังไงคุณจะเล่าหรือไม่เล่า
กล้าไหม
มันจะพูดได้เหรอคะว่าเรามีอะไรกับเพื่อนบ้านนะคะ
ตรงไหนกำแพง
รั้วตรงรั้ว
หมา
โอ้ย
นะหมา
พูดได้เหรอคะพูดได้ออกได้ตรงนี้เหรอคะ
ได้ฮะได้
มีอะไรกับเพื่อนบ้านจริงๆ
มีอะไรอ่ะแล้วคุณมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ที่อยู่ปัจจุบันปะ
บ้านหลังเล็กที่คุณไปเก็บตัว
อ่าอ่า
ก่อนที่จะบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมเป๊กมีบ้านสองหลังในหมู่บ้านเดียวกันบ้านหลังเล็กที่เป๊กอยู่เนี่ยติดกันกับเพื่อนบ้านอีกหลังนึงเป๊กอยากได้บ้านเขามาก
อืม
เป๊กก็เลยแบบเฮ้ยทำไงดีอะอยากได้บ้านเขาอะก็เลยไปบอกเขามาซื้อที่หลังตอนแรกอะไปคุยกับเซลล์ไว้ว่าอย่าเพิ่งขายนะหลังติดกันก็จะเอา
อืม
หลังนี้ด้วยจะซื้อแล้วก็จะทุบกำแพงลง
อืม
แล้วก็อยู่ดีๆเซลล์คนที่เราบอกไว้อะเขาดันย้ายแล้วเขาก็เลยออกไปแล้วแป๊บอาทิตย์ต่อมากลับไปถึงบ้านเอ้าทำไมมีเพื่อนบ้านมาอยู่แล้วอะ
อ้าว อืม
ก็เลยบอกว่าคุณคะคุณรู้ไหมว่าบ้านตรงนี้มันไม่ดีหรอก
เดี๋ยวคุณไปบอกอะไอ้ที่คนซื้อ
ใช่
คุณไปว่าไงอะบอกบ้านไม่ดีได้ไงอะ
ก่อนที่คุณจะมาอยู่อะเป๊กเห็นผีตลอดเลย เห็นวิญญาณเนี่ยเดินอยู่ตลอดเลย ใช่เห็นคนแก่นะเดินหัวแบบโผล่โผล่พูดแล้วไปยังขนลุกอยู่เลยนี่คุณซื้อนี่เซลล์ไม่ได้บอกคุณใช่ไหม
โอ้ย
ใช่บอกเขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาทำไงอะ
หลังจากนั้น
มีอะไรกับเพื่อนบ้านไงเขาก็เลยด่า
จนนึกว่ามีอะไรยังไงกับเขา
มาแช่งบ้านอีก
หลังจากนั้นฉันก็ไม่ย่อท้อ
ทำไงอีก
เลยใช้วิธีอะถ้าคุยกันดีๆแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่
ก็เลยไปถามวิธีจากครูอ้วนมณีนุชครูอ้วนเนี่ยเขาซื้อบ้านในหมู่บ้านเขาที่ติดกันเนี่ยได้หลายหลังมากก็เลยถามว่าครูคะครูมีเคล็ดลับอะไรเขาบอกว่ากลับมานะให้จุดธูป9 ดอกแล้วก็เขาให้คาถามาไล่จุดๆๆนู้นเนี่ยแล้วก็ให้เอื้อมมือไปปักในรั้วฝั่งบ้านเพื่อนกลับมาดึกสงัดหลังจากถ่ายรายการเสร็จประมาณตีหนึ่งฉันก็จัดการจุดธูปเอาล่ะ ร่ายมนต์
อืม
เอื้อมเข้าไปในรั้วโอ้โหธูปอะ มันสั่น
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
มัน
ของมาของมันลงไงของมันลง
ของมาอะไรอะโอ้โหกว่าจะผลัดไปได้ต้นไม้อะมันไฟลวก
โอ้ย
มันผ่านมุมรั้วไปไม่ได้
มันเป็นบาปอยู่ไง
มันแบบโอ้ยแล้วอี
ต้องหลบด้วยมันดึกอ่ะ
มันจะร้องดังก็ไม่ได้อีไฟธูปแบบมันก็หล่นใส่แขนสุดท้ายปักในรั้วตัวเองทุกวันนี้เขายังอยู่เหมือนเดิมฉันย้ายมาอยู่บ้านอีกซอยหนึ่ง
มันผิดพิธีกรรม
ใช่
ถ้าสมมติยื่นตรงนั้นไปดอกนั้นไปอยู่
เขาไปแล้ว
เขาไปแล้ว
นี่ไงแสดงว่าเขาแรงจริงๆฉันย้ายจ้ะ
ก็คือมันอะย้ายมันเป็นคนย้ายเอง
อ๋อมีอะไรกับเพื่อนข้างบ้าน
นี่มีอะไรกับเพื่อนบ้าน